คนตายแล้วไปเกิดใหม่ได้อย่างไร กรรมที่กระทำในชาตินี้ ไปแสดงผลในชาติหน้าได้อย่างไร มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตหลายท่าน หรือศาสดาหลายท่าน ที่พยายามคิดค้นว่า คนตายสูญไปเลย หรือคนตายแล้วไปเกิดได้อีก ถ้าไปเกิดได้อีก จะไปเกิดเป็นอะไร สำหรับคำสอนของพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า คนตายแล้วไปเกิดได้อีก และจะไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือเป็นสัตว์ก็ได้อีก โดยจิตวิญญาณนั้น มิได้เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย แต่หากเกิดดับสืบต่อไปไม่ขาดสาย จิตนั้นเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ รู้จักนึกคิดจดจำ จิตนั้นเป็นธรรมชาติที่มีความเกิดดับสืบต่อกันมา มิได้หยุดนิ่ง และจิตนั้นเป็นนามธรรม ที่ไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ แต่มีอำนาจสั่งการเก็บอารมณ์ต่างๆไว้ในจิต แล้วค่อยแสดงออกมาในสองลักษณะ คือ หนึ่ง การงานที่จิตกระทำ ได้แก่ การที่จิตรับอารมณ์ความรู้สึก จากสัมผัสทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เช่น ได้ยิน คิด เป็นต้น สอง จิตเป็นภวังค์ จิตไม่ได้รับเอาอารมณ์ความรู้สึกจากสัมผัสทั้งหก แต่จิตก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา คือเกิดดับ ภวังค์ หมายถึงองค์แห่งภพ คือจิตตั้งแต่ปฏิสนธิ จนจุติคือตาย ในลักษณะที่จิตเป็นภวังค์ ที่เห็นง่ายๆคือกำลังหลับสนิท เพราะขณะหลับสนิทจะไม่รู้สึกตัวเลย แต่ขณะใดจิตมีความรู้สึก จิตก็พ้นจากภวังค์ ความจริงขณะที่เราเห็น คือได้ยินได้คิดนั้น จิตก็มีอารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็มีภวังค์จิตขึ้นมาสลับอยู่ตลอดไป ทั้งนี้เป็นไปโดยรวดเร็วมาก เราจึงไม่รู้สึก ตามพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแบ่งความตายออกเป็นส่วนใหญ่ๆ ไว้สองประการคือ การมรณะ คือถึงเวลาที่จะต้องตาย อาการมรณะ คือยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องตาย เป็นการแสดงให้เห็นว่า ความตายเมื่อถึงเวลาตายก็มี ยังไม่ถึงเวลาตายก็มี อะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัยนำสัตว์ทั้งหลาย ให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด หรือต้องไปเกิดในภพใหม่ ไม่ได้หยุดหย่อน ตายแล้วก็ต้องไปเกิด เพราะมีจิต ปรารถนาที่จะไปเกิดใหม่อีก ความปรารถนานั้นเป็นพลังมหาศาลที่ไม่อาจสัมผัสได้ กำลังของความปรารถนาแต่อดีตนั้น สามารถส่งผลจนปัจจุบันและอนาคตได้ ซึ่งความปรารถนานี้ก็คือ โลภะ ตัณหา ดังนั้น จิตเป็นธรรมชาติที่รับอารมณ์อยู่เสมอ และอารมณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเหตุต่างๆ แต่สำหรับคนที่ใกล้จะตาย อารมณ์ในขณะใกล้จะตาย เรียกว่ากรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ คตินิมิตอารมณ์ หนึ่ง ผู้ใดกระทำกรรมอะไรไว้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว เมื่อทำไว้มากๆ กรรมเหล่านั้นจะกระทำกับจิตจนเกิดเป็นอารมณ์ ทำให้จิตสร้างมโนภาพ เช่น ฆ่าสัตว์ไว้มากๆ ก็มักจะเห็นการฆ่าสัตว์ อารมณ์นี้เป็นกรรมอารมณ์ สอง ผู้ที่ใกล้จะตายเห็นนิมิตต่างๆ เช่น เห็นอุปกรณ์กุศลที่เคยทำมา ขบวนแห่บวชนาค ทอดกฐิน อารมณ์นี้เป็นกรรมนิมิตอารมณ์ สาม ผู้ใกล้ตายเกิดนิมิตเห็นถ้ำ เหว ปล่อง การทรมานสัตว์ ปราสาทราชวัง บางทีไม่มีในเมืองมนุษย์ อารมณ์นี้เป็นคตินิมิตอารมณ์ สัตว์ทั้งหลายขณะจะจุติ คือตาย ก็ต้องเกิดกรรมหรือกรรมนิมิต หรือคตินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะอารมณ์กรรมเหล่านี้เป็นกำลังงาน ที่จะส่งผลให้ไปเกิดใหม่ ทำให้มีภพชาติสืบต่อไปแน่นอน อารมณ์ครั้งสุดท้ายเป็นที่หมายว่าจะต้องไปเกิดตามที่ตนเห็นได้ เหมือนเราทำแบบแปลนแผนผังไว้ และปลูกสร้างที่อยู่อาศัยตามแบบแปลนนั้นๆ เช่น ผู้ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมเห็นครรภ์ของมารดา ผู้ที่ไปเกิดยังเทวภูมิ ย่อมเห็นเทพพยดา นางฟ้า หรือวิมาน ผู้ที่จะไปเกิดในนรก ย่อมเห็นการเผาผลาญสัตว์ เห็นเปลวไฟ ผู้ที่จะไปเกิดเป็นเปรต ก็เห็นปล่อง หุบเขา ที่มืดมิด ผู้ที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เห็นสัตว์ เห็นเชิงเขา ชายน้ำ เป็นต้น